สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ Weekly C three จะพาคุณผู้ชมมาเลี้ยงแมวตัวเป็นๆผ่านทางอินเทอร์เน็ตกันนะคะสำหรับหลายคนที่อยากมีสัตว์เลี้ยงแต่ไม่มีโอกาสได้เลี้ยง วันนี้ไม่ใช่แมวแบบดิจิตอลอีกต่อไปแล้วค่ะสำหรับระบบใหม่ที่มีชื่อว่า Pet Companion ค่ะเขาหัวใสมากนะคะ โดยไปประสานนะคะกับทางสถานรับเลี้ยงแมวจรจัดนะคะ เพื่อที่จะไปติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ อุปกรณ์ของเขามีอยู่ไม่กี่ตัว ตัวแรกก็คือเว็บแคมความละเอียดสูงนะคะ แล้วก็บวกกับของเล่นแมวค่ะ หลังจากนั้นคนที่อยากที่จะเลี้ยงแมวนะคะ ก็สามารถเข้าไปยังที่เว็บไซต์ เข้าผ่าน interface ของ iPet นะคะ รอคิวใช้งานฟรีได้ สอง นาที ภาพมาเมื่อไหร่คุณสามารถเล่นกับแมวได้ โดยวิธีการสั่งงานของเล่นในห้องให้ทำงานค่ะ แล้วก็ทำงานแบบเรียลไทม์ผ่านทางอินเทอร์เน็ตนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้ทางสถานรับเลี้ยงสัตว์จรจัดตัวนี้ทางสถานรับเลี้ยงสัตว์โอเรกอนและก็ Idaho Humane Society นี้กำลังทำการทดสอบอยู่ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจาก A Priori Control เป็นบริษัทแม่ที่คิดค้น iPet ค่ะ หลังจากเปิดให้คนทดลอง ผลสรุปออกมาคือจำนวนคนที่รับแมวไปอุปการะเพิ่มขึ้นถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ยอดเงินบริจาคช่วยเหลือก็เพิ่มขึ้นนะคะที่ สองร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คนเข้าเว็บก็เพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะ วิธีนี้ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยให้แมวได้ออกกำลังกายไม่ซึมเศร้า และทางผู้ให้บริการนี้ก็มีแผนที่จะนำระบบไปติดตั้งที่สถานรับเลี้ยงสัตว์อื่นๆอีกด้วย โดยจะคิดค่าติดตั้งแล้วก็ค่ารายเดือนค่ะ และวันนี้นะคะก็ได้นำรูปแบบของระบบ Pet Companion มาฝากคุณผู้ชมนะคะซีดูแล้วเนี่ยก็มั่นใจว่าเป็นระบบที่ดีมากๆ เพราะว่านอกจากจะช่วยระดมทุนให้กับสถานรับเลี้ยงสัตว์เลี้ยงจรจัดแบบนี้ได้แล้วเนี่ยนะคะ แมวยังไม่เหงาไม่ซึมเศร้าอีกด้วยนะคะ ก็ไปช่วยกันได้เยอะแยะเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเมืองไทยน่าจะลองเอาเป็นแบบอย่างได้บ้างเผื่อเป็นแนวความคิดค่ะ ปิดท้ายกันที่กีฬาของเด็กหนุ่มสมัยใหม่นะคะเผลอๆบางคนอาจจะอยากเล่นพร้อมๆกันสองอย่างคืออยากเล่นเป็นเจไดด้วยและอยากออกกำลังกายกับเพื่อนๆด้วย ตีแบดกันนะคะ โดยใช้ดาบเจไดในการตีนะคะ ขอตั้งชื่อกีฬานี้ว่าแบดเจไดค่ะ ใครที่สนใจคงจะทำไม่ได้จริงสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเขาใช้รูปแบบของ After Effects ตัดต่อเอาค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของ Weekly C three แล้ว สวัสดีค่ะ